เฮ้ย
User joined your channel.
ยูยูที่อยู่หลังเรดรองอะ
ไปดูไอ้ก้าวดิไกลมาก
แอบไปก็ไม่ได้เธออะไรหรอก ออกมาเถอะ เดี๋ยวมึงเจอ skill พิ้วกูสัตว์
เออต้องข้าม
พลังขี้ฟันเหรอรู้จักเปล่า
ที่แปรงฟันแล้วไม่ให้ละ
เออลืมไป
มีดิ
อย่างน้อยกินข้าวไปมันก็มีขี้ฟันติดอยู่ มันเกิดมาทำไมเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ปืนแม่งไม่มีลูกกระสุนน่ะ
มันอยู่
ทำไงดี พี่ต้นมันหนีไปไหนแล้ว
ในโพสต์
Hello ว่า
นี่ อันนี้โอ้โหผม
มีแม็กเปล่ามีแม็กสตาร์ไหนให้พี่เปล่า
ไม่มีอะดิ
ไม่มีผมเลยมาขอปืนพี่เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีอู
เฮ้ยใครอยู่ หลังคาเกตนะนั่งหมอบหมอบอยู่นะ
โอ้มึงอ่ะ
ให้ผมให้ผมทำไงให้ผมกระโดดบอก
มันอยู่เออมึงก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำเป็น
สวัสดีครับ
ทำเป็นเล่นไม่เป็น
โอ้โอ้ทุบโอ้ทุบบังเกอร์มาร์เก็ตดิ
ทุบทำไม
เดี๋ยวมันขึ้นนะ
โอ้โอ้
ขึ้นช่างแม่งดี
ครับอย่ายิงผมนะครับ สวัสดีครับ
เอ้ย พี่ต้นมีคนวิ่งขึ้นบ้าน
ช่างมัน
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ อย่ายิงผมนะครับ
บอกว่าเราอยู่คนเดียว
ตีผมหน่อยตีผมหน่อย
เฮ้ยไม่ต้องตีมัน เดี๋ยวพี่ออกตีเอง รอบรอบเออ ให้กูไปทัวร์ตีอีกสัตว์
อะไรก้าวไปไหนแล้วพี่
หลุด
รูด
หลุด
โอ้โห
ต้นเดี๋ยวผมเกิดที่เดิมนะหลังคาเลสเตอร์รอง
เออ
แม่งเมื่อกี้ตัวแม่งบักต้นมันนอนแล้วก็ขึ้นเองนอน
พี่ต้นพี่ต้นนั่นไงล่ะยิงไม่ดีนะจิ๊บ
เดี๋ยวค่อยลูกพี่มีสิบเจ็ดนัด
ผมจะเดินเอามาไปบอลไปตีนนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปยิงผมนะครับ
ไม่ไม่ไม่คุณตรงรถจี๊ปน่ะ
อะไรครับ
เพื่อนมันอยู่บนหลังคาบ้านสองชั้น เพื่อนมันอยู่บนบ้านโอ้
ไม่เรา
อะไร มันหลอกให้มึงไปยิงอ่ะ สวยเชื่อใจไม่ได้เลยพวกเนี้ย ไอ้เก้าโอ้ยกูตกใจหมดแต่
เอ้ยตีน้อย
ไม่ต้องตี้เดี๋ยวพี่จะหลอกฆ่ามันอยู่ ดูชื่อก่อนยิงแล้วกัน
พี่ต้น
มึงพูดชื่อกูทำไม
กดผิดปุ่ม
ไอ้ควาย สัส
กดผิดปุ่ม
ไอ้เหี้ยแผลแตกเลย ไอ้ตา
กดผิดปุ่ม โอ้
มึงพูดเต็ม
โคตรลาว
โอ้กดผิดปุ่มกดผิดปุ่มขอโทษ
เฮ้ยมึงบอกมันดิว่าอย่ายิงดิ
ไอ้อ้วนลาว
อย่ายิงอย่ายิงเรานายอย่ายิงเรา
อะไรครับผมไม่ได้ยิงครับ
เราจะตายแล้วไอ้สัตว์มึงอย่ามึงได้ยิน
ฮะ
พี่ต้นพวกมันมาสามสอง
ผมไม่ได้ยิงนะผมไม่มีปืน
ตรงไหน
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
โอ้โอ้โอ้เอาไป
มันอยู่ไหนพี่ต้นพี่ต้นมันอยู่ไหน
ตายแล้วพี่
อยู่ไหนวะ
อยู่ตรงเนี้ยไอ้ข้างข้างข้างใต้เราเลยที่มันมีรั้วไม้อยู่อะ
อ๋อ
กล้าม
ไอ้ก้าวมึงไม่ดูวะ
กูไม่เอ้ยไม่เห็น
ไอ้ควาย ตายหมดเลย
หมดเลยเหรอ
อะไร เหลือเหลือผม
มึงแอบไว้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูร้องเป็นหมาเลย
โคตรเด่นเลยนะอย่างเกียร์น่ะ
โอ้ยเดี๋ยวหาปืนก่อนเอาปืนไหนดี อืมเราจะเป็นนักฆ่าแบบเงียบเชียบหน่อย
โอ้โหน่ะแม่งใส่ของเต็มยืนโชว์ตัวอยู่น่ะ
โคตรกาก
ยิงมันดิมึงก็ยิงมันดิ
ยิงได้ไหนอ้าว พูดในทีเฮด
ใครแพ้วะ
โอ้แม่งมาเยอะว่ะพี่
กี่ตัวเยอะเนี่ย
สาม
อืมเป็นพี่พี่ฆ่า
สี่สี่สี่
พี่ฆ่าพี่เป็นพี่พี่ฆ่าได้ ดักโพสดีกว่าน้อง
จะเข้าโพสเหรอพี่
เฮ้ยไปเข้าเซิร์ฟฟาร์มเร็วไปดิดหน้าเมืองกัน
ไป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 โอเคโอเค เอาลูกตาไหม
เอามา เอามามา